อือหือ ทุเรียนเป็นทุเรียนค่ะ ลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่หญิงมาพร้อมกับเมนู ทุเรียนชีสพายค่ะ มาดูส่วนผสมกันนะคะ อัตราส่วนผสมจะอยู่ใต้คลิปนะคะเพื่อนๆ แม่หญิงฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดให้กำลังใจแม่หญิงด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ แม่หญิงใช้บิสกิตทำเป็นฐานของชีสพายค่ะ นำบิสกิตใส่ถุงซิปล็อกนะคะ อุปกรณ์แม่หญิงก็คือนี่ค่ะ ขั้นตอนนี้แม่หญิงใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีนะคะ ได้ที่แล้วนะคะ จะได้ละเอียดประมาณนี้ค่ะ นำเนยก้อนไปละลายในไมโครเวฟนะคะ แม่หญิงจะใช้อย่างละครึ่งก้อนค่ะ แม่หญิงใช้ทั้งเนยจืดเนยเค็มนะคะ เพราะว่าแม่หญิงชอบฐานให้เขาออกรสเค็มหน่อยนึงนะคะ เพื่อนๆปรับสูตรได้นะคะ ใครไม่ชอบเค็มมากก็ใช้เนยจืดล้วนได้เลยค่ะ นำเนยที่หั่นไว้ไปเวฟกันค่ะ มาแล้วค่ะ เนยละลายหอมๆเลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวมาทำฐานพายกันค่ะ ใส่เนยลงไปในบิสกิตนะคะเพื่อนๆ เราต้องการบิสกิตที่ได้ความเปียกประมาณทรายเปียกๆนะคะ ผสมเนยให้เข้ากับบิสกิตค่ะ หลังจากผสมเนยแล้วนะคะ เพื่อนๆบางคนอาจสงสัยว่า ขนาดทรายเปียกเนี่ยคือเท่าไหนนะคะ คืออย่างนี้ค่ะ กดนะคะ กดแล้วเขาไม่แตกร่วนออกจากกันนะคะ เกาะกันได้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำฐานกันค่ะ ตักบิสกิตใส่พิมพ์นะคะ ก็ไม่ต้องหนามากนะคะ แม่หญิงใช้ก้นแก้วนะคะ ในการกด ตัวนี้เราต้องกดแน่นๆนะคะ เวลาทานเขาจะได้ไม่ร่วนนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่หญิงเอาไปเข้าตู้เย็นค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมง เพื่อให้ฐานเขาเซตตัวนะคะ มาตีส่วนของครีมชีสกันนะคะเพื่อนๆ ส่วนผสมก็จะมีครีมชีส โยเกิร์ตรสธรรมชาติค่ะ นมข้นค่ะ นมสดจืดค่ะ น้ำมะนาวเจลาตินหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ขั้นตอนการเตรียมเจลาตินนะคะ ใช้น้ำร้อนหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงเจลาตินหนึ่งช้อนชาค่ะ คนผสมให้เข้ากันนะคะ เราตีให้เข้ากันนะคะ ใช้เวลาสักพักหนึ่งค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะเพื่อนๆ ค่อยๆคนผสมไปนะคะ จนกว่าจะเนียนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อีกเคล็ดลับหนึ่งนะคะ ก็คือส่วนผสมทุกอย่างจะต้องอยู่ในอุณหภูมิห้องนะคะ ครีมจะได้ตีแล้วก็เนียนสวยค่ะ เนื้อเริ่มเนียนขึ้นแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สวยแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราต้องเคาะเคาะนิดนึงค่ะ เพราะจะมีฟองอากาศนะคะ ให้ฟองอากาศเขาขึ้นมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาใส่ส่วนผสมสำคัญกัน เดี๋ยวเรามาเตรียมทุเรียนกันค่ะ แม่หญิงจะแบ่งทุเรียนออกเป็นสองแบบนะคะ แบบนุ่มแล้วก็แบบกรอบค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ทุเรียนเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ แม่หญิงเตรียมเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนนี้ที่เราจะผสมในครีมชีสค่ะ แล้วก็ส่วนนี้คือส่วนที่เราจะวางไว้บนข้างหน้าขนมนะคะ เพื่อตกแต่งให้สวยงามค่ะ ใส่ทุเรียนลงไปนะคะ อื้อหือ เพื่อนๆคะ มีเท่าไหร่ใส่ไปค่ะ <laughs> คือจริงๆแล้วแม่หญิงจะใส่ให้น้อยกว่าครีมชีสนะคะ จะไม่ใส่มากกว่านะ ผสมทุเรียนให้เข้ากันนะคะ ทุเรียนส่วนที่นุ่มนะคะ เขาก็จะมาผสมเป็นเนื้อเดียวกันกับครีมชีสค่ะ แล้วก็ทุเรียนส่วนที่กรอบๆนะคะ ก็จะเป็น texture ให้เราเวลาเรากัดทานนะคะ อันนี้อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ตอนนี้หอมมากเลยนะคะ ที่สำคัญคือเพื่อนๆต้องเลือกทุเรียนที่เขาหวานกลมกล่อมนะคะ ทุเรียนจืดนี่คือเราเอามาใช้ไม่ได้เลยเนาะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปตักใส่ถาดกันค่ะ อืม อยากให้ได้กลิ่นจังเลย หอมมากๆเลยค่ะ เตรียมมาใส่หน้าครีมชีสกันค่ะเพื่อนๆ ฉ่ำๆเลยค่ะ อืม พอเราใส่ครีมชีสลงไปแล้วนะคะ เราก็เกลี่ยค่ะ เกลี่ยให้เรียบร้อยเลยนะคะ ถาดเล็กแม่หญิงทำไว้รอแล้วนะคะ ก็คือใส่ทุเรียนประดับเข้าไปข้างบนค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่เราเลยนะคะ เพราะว่าทำทานเนาะ จัดไปเต็มๆค่ะ อืม อันนี้น่ารักค่ะ เดี๋ยวแม่หญิงจะเอาให้พ่อนะ รูปหัวใจ <laughs> อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ หาทุเรียนที่เนื้อเขาอร่อยนะคะ ทุเรียนจืดมาทำนี่คือไม่ work ค่ะ นี่ โอ้โห สุดยอดค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ สวยงามตามท้องเรื่องเนาะ ดูกันใกล้ๆค่ะเพื่อนๆ อื้อหือ ทุเรียนเป็นทุเรียนค่ะ ลองทำดูนะคะ เดี๋ยวเรียบร้อยแล้วค่ะ แม่หญิงจะไปแช่ตู้เย็นค่ะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ยกเสิร์ฟให้พ่อนาแล้วค่ะ ตอนนี้พ่อนากับน้องวินก็หิวแล้ว อยากทานแล้ว หอมมากๆเลยค่ะ ยังไงแม่หญิงฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้กำลังใจแม่หญิงด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ